แล้วนะครับ ท่านนายกนะครับท่านประธานในพิธีนะครับรอที่สนามนะครับอดใจไม่ไหวนะท่านนะครับ มาในพื้นที่การตั้งรถขบวนนะครับเพื่อที่จะมาชมนะครับมาให้กำลังใจนะครับก่อนที่จะไปในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาตำบลสาวัคคีอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับก็ ถือว่ามือกลองยาก
พอท่านย่างกระดมแล้วเดี๋ยว
นะครับ
ดมแล้วค่ะพูดดมตั้งแต่ขึ้นรถมาเลยค่ะ
เข้ามา
<laughs> แต่งหน้ากี่โมง
แต่งหน้าตีห้า
ส่วนนักกีฬานะครับ
ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยื้อแล้ว
<laughs>
ถ้าไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงยื้อกว่านี้ค่ะ
ขอขนมปังหน่อยค่ะ สังขยา <laughs> ขอขนมปังหน่อยครับ ขอขนมปังหน่อย
เอาไปกินกับสังขยาเนี่ย
ยื้อ <laughs> อันนี้ไม่ต้องถามครับ แต่งหน้ากี่โมง เอ้า คิวที่เท่าไหร่
เพื่อกันนะ
ป๊าด
วันนี้นะครับรอรถขบวนนะครับ
นะฮะ
ไม่น่านะครับถึงมาช้านะครับจัดตกแต่งได้สวยงาม
สวัสดีครับ
รถขบวนมาแล้วครับ
เดี๋ยวเอาแมสออกก่อน
ขบวนนิดนึงนะครับขบวนนิดนึงนะครับ
ใครอะ
โอ้อย่างอลังการเลยนะครับเป็นการสร้างสีสันให้กับการแข่งขันกีฬาตำบลสาวัคคีของเรา
ตายแล้วแย่ฤาษีนี่นะ
ก็ เป็นการแสดงพลังนะครับพลังความสามัคคีนะครับนอกจากทาง
เออ
คุณพ่อคุณแม่นะครับ
เงินกู้รายเดือน
แต่ละหมู่บ้านแล้วนะครับการมีส่วนร่วมในชุมชนนะครับโดย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านเลยนะฮะ
คณะหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะครับซึ่งเป็นคณะหมอลำที่อยู่ในพื้นที่ของเรานะครับไม่นิ่งนอนใจนะครับท่านก็มีชุมชนัอะไรท่านก็จะ
อันนี้พี่เจนะคร บ ถือป้ายนะฮะถือป้ายถือป้ายถือป้าย
เข้ามา ร่วมดำเนินการ
ถือคู่ใครอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน่วยงานเทศบาล
อันนี้ไง
ขอความร่วมมือ นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานด้าน
นางงามของเรานะฮะหลับเต็มที่แล้ว
ที่ นำรถขบวน
พักผ่อนเต็มที่แล้ว
ช่วง งาน ศิลปะวัฒนธรรมที่ผ่านมา
สวัสดีครับ
นะครับระเบียบก็ให้ความร่วมมือ
นี่ก็เป็นคณะชุดเพชรนะฮะ
กับชุมชนตำบล
อันนี้เป็นเด็กใหม่นะครับผมน้องบีบี แล้วก็น้องไทม์ นึกได้อยู่เมื่อกี้ที่ใครว่าคุณคุณนึกชื่ออยู่อันนี้โอน้อยนะฮะ
รูปขบวน
แล้วก็อันนี้หมูหวานครับ
นะครับเพื่อที่จะมาสร้างสีสัน
ซีคออันนี้เยอะอย่างก็ขนมปังไหม เอามาเอามาตัวยนา แล้วก็นี้เกอร์นะครับ แล้วก็น้องแดนนะฮะแล้วก็ฝั่งผู้หญิงอันนี้น้องบีบีครับผม เออเกลือเป็นพังแล้วก็อันนี้น้องระดานะฮะ แล้วก็อันนี้ฟ้าพี่นะครับ แล้วก็พี่จันแล้วก็ฟ้าน้องนะฮะ
ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่นะครับ
ยื้อหมดแล้วนะฮะตอนนี้
ในการจัดการแข่งขันกีฬา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม อันนี้โมชีนะครับ ที่ทุกคนถามหานะฮะอยู่นี่นะครับ ไม่ได้ลงนะ โมชีอยู่แผนกชุดนะครับวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สิครับเดี๋ยวรู้สิกลับไปเต้นอยู่ ประมาณประมาณออกงานได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่ละเด็กหน่อยลงเดี๋ยวรู้สิกลับไปเต้น
ขบวนแฟนซีของระเบียบก็ก็เยอะ
เดี๋ยวรู้สิกลับไปเต้นอยู่นะ
เยอะจริงๆปี
เออ
จำไม่ได้
ไม่ต้องรอใครลงหรอกไปเต้นเลย
ระเบียบวาทะศิลป์
โมชิบอกว่ารอทำชุดเสร็จแล้วเดี๋ยวโมชิจะไปรับไปรับท่าต่อ
ก็ถือว่ายิ่งใหญ่
นะครับ
นะครับที่
อันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มๆของโมชีนะฮะ
ตรงถนนเส้นกลาง
ถือป้ายคู่กับ
ถือว่ายิ่ง
พี่ติ๋ม
นะครับ บ้าน
ซาติมของเรานะครับ
สุดท้ายเลย
สวยมากวันนี้
แถวสุดท้ายเลยนะครับ
นี่ชุดเต็ม
แถวสุดท้ายเลย
ๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ มีแต่คนหล่อๆสวยๆขอบพระคุณมากครับผม